วัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะกับ channel Punch little girl วันนี้นะคะน้ำพันก็จะมารีวิวยำนะคะ จากร้านการะเกดนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าน้ำพันซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อย่างแรกเลยนะคะ คือมันไม่ใช่ยำนะคะ แต่มันเป็นแบบนี่ ตัวนี้เป็นคือแบบเป็นอะไรที่แบบ เราอยากกินที่สุดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นขนมขนมเปี๊ยะลาวานะคะ อันนี้ก็คือเป็น signature ของร้านเขาเลยนะ น่าจะใช่ค่ะทุกคน เห็นรีวิวแล้วคือแบบอยากกินมาก ไส้มันจะแบบเยิ้มๆนะคะ นี่เนาะก็จะได้สี่ลูกนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นอันนี้คือต้องขออภัยด้วยนะคะ คืออันนี้ก็คือแกะกินไปแล้ว ก่อนที่จะมารีวิวก็คือเป็นยำกุ้งสดเออใส่ไข่แดงเต็มใบนะคะ นี่เนาะ ต่อไปก็จะเป็นยำปูอัดไข่กุ้งนะคะ เขาก็จะมีเป็นไข่กุ้งเท่านี้ให้แล้วก็ยำปูอัดสุดท้ายนะคะก็คือยำหมูยอค่ะทุกคนยำหมูยอใส่ไข่แดงเต็มใบนะคะเดี๋ยวเราขอมากินตัว signature ของเขาเลยนะคะ ที่แบบอยากกินที่สุดแล้วของร้านนะคะ ก็คือนี่เลยเป็นขนมเปี๊ยะลาวานะ เยอะมากโอ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ เยิ้มเยิ้ม อืม อร่อย ก็คืออันนี้นะคะก็คือเป็นเปี๊ยะลาวาไข่เค็มอะเนาะเออคือแบบไส้เขาอะมันจะมีแบบว่าความไข่เค็มด้วยแล้วก็แบบคือมันอร่อยมากอะอร่อยจริงอันเนี้ยบอกเลยว่าอันเนี้ยอร่อยแล้วก็ลูกก็คือใหญ่อยู่นะคะคืออันนี้ แล้วคือไส้เขาแบบทะลักมากต้องไปลองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นยำกุ้งสดนะคะน้ำพันขอไม่กินนะคะ เพราะว่า น้ำพันอะกินกุ้งสดไม่เป็นนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นยำปูอัด นะคะ ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย นี่ก็คือใส่ไข่กุ้งลงไปด้วยนะคะนี่ อืม เผ็ดอะทุกคน คือส่วนตัวแล้วนะคะน้ำพันก็ชอบนะคะแต่ว่าน้ำยำเขามันเปรี้ยวเกินไปนะคะก็เป็นนี่ค่ะเป็นยำหมูยอใส่ไข่แดงเค็มเต็มใบก็จะให้มาเป็นหมูยอแล้วก็ไข่แดงไข่แดงเค็มเนี่ยเขาให้มาอยู่สามใบนะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหมูยอหมูยอ
หมูยอ
แล้วก็มะนาวเอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็น หัวหอมแล้วก็ มะนาวนะคะน้ำยำ อันนี้ก็คือยำหมูยอไข่แดงเค็มนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาชิมเลยหมูยอเขาก็จะให้มาเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบประมาณนี้นะคะ ก็ข้างในก็น่าจะเป็นพริกไทยไหมใช่ โอเคเรามากินเป็นหมูยอก่อนนะคะนี่ จิ้มน้ำยำเข้าไปเลย กลิ่นพริกไทยโดดมาก แต่คืออร่อย ชอบ ขอลองชิมเท่านี้ก่อนนะคะ โอเคอุ๊ย ไม่เป็นไร รสชาติมันก็จะหนึบๆอ่ะเออทุกคน รสชาติมันก็จะหนึบๆอร่อยอยู่นะคะ อืม ส่วนของยำเราก็พอก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมากินเจ้า เปี๊ยะลาวาต่อ ตอนนี้ไข่แดงเค็มติดฟัน ให้เห็นถึงความ เยิ้มของเขานะอุ๊ย ดูดิทุกคน ขออนุญาต คือที่บีบให้ทุกคนดูเนี่ยเพราะอยากให้ดูความเยิ้มของมันนะคะอืม เขาเยิ้มจริง เฮ้ย นี่แค่กัดนะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวจะมาเปิดยำกุ้งสดให้ดูก่อนนะคะแต่ว่าน้ำพันไม่กินนะเพราะพันกินกุ้งสดไม่เป็น กุ้งเขาก็จะตัวแบบประมาณนี้ตัวใหญ่ นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้ำพันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้ำพันด้วยนะคะบ๊ายบาย